เจ๊รังนะครับ
มาอีกรอบหนึงนะคะเนาะเจรัง
จ้ะ
ปูมาบอกได้เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
พี่น้อง
ตามต่อแนวทาง
มาตามต่อพี่น้อง
ของเจ๊รังงวดที่ผ่านมาคันเท่าตัดกับเข่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะค่ะ
จ้ะมันให้แปดห้าเจ็ดจ้ะ
ค่ะพอดังๆได้เจเด้อ
จ้ะ
เอฟ ซี สิได้มั่นใจได้ยินพร้อม
แปดห้าเจ็ด
<laughs>
<laughs> เสียงดังฟังชัดสิว่าสินะ
เออ
นะคะ อ่ะมาหอดมาถึงแล้วมานี่มาจังไดเจ
ไอ้เขา มื้อนี้บอก เมื่อคืนนี่อัน ปู่เพิ่นมาเข้าฝันว่าให้อันล้างอ่างแหน่มันสิขวบปีแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ก็เลยอันล้าง แล้วล้างแล้วคาวคาวนี่บ่สำบายเป็นซึมๆจั่งใดบุเดะ
อืม
มันอันนี้มันเป็นคือจั่งมีอัน จั่งใดคือจั่ง พวกปลาพวกอิหยังนะมันคาวคาวคักอีหลี จนว่าได้กินยาก็บ่บ่หายแม่นจ้ะ
อ่างตัวนั้นบ่ค่ะ
ได้ล้างให้เพิ่นมื้อเช้า
อ่างที่ปูเพิ่นอยู่นั่นล่ะ
จ้าแม่นได้อ่าง
ในอ่างมีปลาไหมคะ
บ่จ้ะบ่มีหยังมีซื่อๆมีแต่อ่างธรรมดากับกับปูอยู่ซื่อแต่คาวอีหลี
อืม
คาวจนสุดๆเลยป๊าดปู่เอ้ยก็เลยว่าอิหยังแสดงว่าเพิ่นอยากให้เราล้างให้เพิ่นสิให้โชคใหญ่เราคือใดบุ
ค่ะ
แต่ว่าอันไปเอาลอตเตอรี่มาแต่มันบ่ได้แปดแปดเจ็ดแปดสองเจ็ดบ่ได้เลย
อืม
อัน
หาจั่งใดก็บ่ได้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 อัน
เดี๋ยวก่อนได้อค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวเจเดี๋ยวขอถามขอถามนะคะ เพราะว่า
จ้ะ
กะเพึ่งมาเนาะยังบ่รู้ว่า
ค่ะ
อ่าเจนี่ความฝันของเจน่ะฝันต่องวดปู่มาบอกเลยบอกค่ะ หรือว่าจังไดเพิ่นมาว่าจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
จ้ะ เพิ่น ไอ้เพิ่นเพิ่นมาบอกแม่นบ่มื้อนั้นก่อนก่อนเพิ่นสิบอกนั่นออกพรรษามีงูตัวหนึ่งมา
ค่ะ
อยู่อยู่เลาะบันไดนี่ล่ะมา
ค่ะ
แล้วบัดทีนี้ เอาไม้กวาดมาแล่นไปเอาโทรศัพท์อยู่หลังบ้านกลับมาก็เห็นอยู่ไม้กวาดวางอยู่ก็ได้หันหลังให้ไปเอาไม้กวาดมาสิเอาเพิ่นไปสิไล่เพิ่นออกไปบัดพอไปแล้วมาปุ๊บบ่เห็นโตหายไปเลย
อืม
หายไปในพริบตาจังว่าเอางัดอันนั้นขึ้นอันนั้นเบิ่งอันนั้นก็คือจังปู่พญานาคเพิ่นน่ะเฮาบ่ได้เฮ็ดเอาเดะเนาะ ต้นอันนั้นบัดนี้หายไปเลยหายจั่งใดบ่เห็นบัดพอยามมื้อคืนเพิ่นก็เลยบอกว่าอุ้ยบ่ต้องย้านดอกปู่มาหาซื้อมันออกพรรษาแล้วเพิ่นนี่ว่าแต่กี้เพิ่น ในพรรษาเพิ่นต้องไปอยู่ในบังในอันนั้นเพิ่นเนาะเพิ่นปฏิบัติธรรม
ค่ะ
อืม
เพิ่นได้กลับมาเดี๋ยวจะให้โชคคือเก่าล่ะเพิ่นว่า เพิ่นได้บอกว่าซื้อเอาเด้อเลขลอตเตอรี่แต่ในความฝันนั่นฟังฝันว่าจะจมทุกข์จมยากหลาย
อืม
สิเอาสิซื้อสิเอาลอตเตอรี่ให้เอาไปซื้อเลยเด้อเพิ่นได้ว่าเพิ่นได้ยัดลอตเตอรี่ใส่มือให้ ก็เลยเปิดเบิ่ง แปดแปดเจ็ดแปดสองเจ็ดแดงจึ้งครึงอยู่
อืม
อืม
เลยแล่นหาซื้อลอตเตอรี่หาจังไดก็บ่มีเริ่มตั้งแต่มื้อเพิ่นบอกแล่นหาซื้อบ่มี
ค่ะ
ภายในหกโตบ่มีแต่ว่ามีอยู่แปดสองเจ็ดแต่มันทางหน้ามันบ่มีแปดแปดเจ็ด
แปดแปดเจ็ด แปดสองเจ็ด
จ้ะ จ้ะมันบ่มีเลย
แดงจึ่งคึ่ง
เพิ่นมาบอกสามโตเอ้ยหกโต
จ้ะ หกโตจ้ะ จำได้ขึ้นใจเลยแล้วก็บ่เลขเฮาเนาะแนวทางเฮาก็คือว่าบ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดแต่ว่าว่ามั่นใจของเจ้าของว่าคันปู่มาเพิ่นจะบ่แบบว่าบ่ในบ่มีในความฝันว่าจังใดล่ะแบบว่าเขียนให้เลยจังสิบอกเป็นโตเลยบ่ให้แบบเป็นปริศนาน่ะนะให้ตรงๆเลยคือจังหวัดก่อนเพิ่นให้ไอ้เจ็ดเออแปดห้าเจ็ดเนาะคันเฮาตัดเลขมันก็เข้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะภายในสามหางแต่งวดนี้เพิ่นให้เลยแปดแปดเจ็ดแปดสองเจ็ดเพิ่นให้เลย
ค่ะ
อืม หกโต
จ้ะหกโต
แปดแปดเจ็ดแปดสองเจ็ด
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่เบิ่งใส่เบิ่งว่าที่ว่าบ่อันนี้
ได้มาแล้วครับเจ
<laughs> ได้แล้ว
แต่ว่ามันได้แต่สามตัวท้ายสองสามตัวหน้า
แปดสอง
บ่
บ่ได้
เจ็ด
ได้ค่ะสามสามสามตัวหน้าบ่ได้ก็เลยเห็นแปดสองเจ็ดก็เลยจัดไปเลยเพื่อเพิ่นให้รางวัลใหญ่เฮาว่าเพิ่นผิด
แปดแปดเจ็ดแปดสองเจ็ด
เพราะว่าเพิ่นในฝันเพิ่นเอามา
แม่นจ้ะ
อืม
จับยัดใส่มือให้
จ้าจัดยัดใส่มือให้ก็เลยพีเบิ่งพี่เห็นแปดแปดเจ็ดแปดสองเจ็ดแดงจึ่งครึงอยู่
ค่ะ
แต่ก็บ่บ่ฝันอีกแต่ฝันแต่เมื่อคืนนี่เพิ่นบอกว่าล้างอ่างให้ได้เด้อเพิ่นว่าขวบปีแล้วเพิ่นว่าแล้วมันจะมีโชคใหญ่เพิ่นเลยว่าจังซี่ล่ะเพิ่นบอก
ค่ะ
อืม
นะก็เลยก็เลยลุกขึ้นมาก็ได้ล้างอ่างให้เพิ่นเช้าแต่ข้าวข้าวข้าวอีหลีก็เป็น
อืม
ค่ะ
ปวดหัวนะ
เป็นข้าวป่า
ก็เลย คล้ายๆกับข้าวป่าแต่แต่บ่มีหยังในอ่าง
เพราะว่าอ่างนี่เป็นอ่างเราอ่างไว้
ของปู่ แม่นค่ะ
บูชาปู่ไหว้ปู่
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเพราะว่าความเชื่อของเราก็คือ
แม่นค่ะ
อ่างพระพญานาคนี่มันต้องมีน้ำ
แม่นค่ะต้องต้องมีน้ำตลอดเลยบ่ให้เพิ่นค่ะ
เราก็เลย ค่ะแต่ว่าบ่ได้เอาปลาเอาหยังลงไปเลี้ยง
บ่ค่ะบ่บ่เพิ่นบ่ให้เอาลงแต่ว่าดอกไม้อิหยังที่เฮาอันนี้ได้อยู่แต่แต่พวกสัตว์พวกอันนี้คือเพิ่นบ่ให้เอาลงมีแต่ของเพิ่นซื่อๆ
ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าคาวจั่งว่ามาฮอดอั่นเป็นเมื่อยๆเห็นจั่งว่าเอิ้นใส่
ข้าว เมื่อย เมื่อยอีหลีแต่เก่าบ่เป็นจั่งซี้แบบเพิ่นอั่นมาเพิ่นบอกว่าล้างให้แหน่เด้อว่าซั้นก็เลยว่าโอ้ก็เลยล้างมื้อเช้านี้บัดพออั่นก้มลงป๊าดคาวคักคาวอีหลีอีหลอเลยล่ะ
อืม ค่ะ
ตึ๊บเลย
อ่ะแต่ว่าสำหรับความเชื่อของมาดามเล่ก็คือว่าเพิ่น
กินยาก
อืม
มาบอก
เจรังครับ
ไม่
เจ๊ดัง
เจรัง
<laughs> บ่เป็นหยังจ้ะลุงก็บ่เป็นหยังดอก
แต่ว่า
<chuckles>
<laughs> บ่ถือสายแอดมินเพราะว่าไปไปหลายหม้อง
ไปไล่
ค่ะเจ
แต่เรา
<laughs> จ้า
รังนะ
ก็ตัดออกได้อยู่
จ้า
สมมติว่าให้ตัดสามตัวให้ตัดตัวได้ครับ เจรัง
ตัดสามตัวก็คือ
ครับ
ไอ้แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ด
ข้างล่างนั่นแปดเจ็ด
ข้างล่าง
แต่ว่าข้างล่างมันมีห้ากับแปด
อืมแปดเจ็ดสิมาอีกบ่
ย่านเป็นลงล่างย่านเป็นลงล่างหลายกว่า
อืม บางหนึ่งมันมาเทิงเนาะ
แม่นค่ะย่านลงล่าง
อันนี้มันอาจสิดีดลงล่าง
แต่ว่าเลขปูนั่นหกตัวมันจะมีแปดแปดเจ็ดแปดสองเจ็ดกันเฮาอันซื้อเนาะเนาะเฮาก็ซื้อแปดแปดแม่นบ่แปดเจ็ดแล้วก็แปดสองเจ็ดมีแค่นี้เลข
ค่ะ อืมตัดเอาให้มันครบเนาะ
แม่นค่ะ
มันจั่งบ่พลาด
แม่นค่ะหกตัวค่ะเพิ่นเพิ่นบอกเพื่อเพิ่นให้โชคยามเฮาอันออกพรรษาแล้วเพื่อมีเงินอันไปทำบุญบุญกฐินเนาะ
ค่ะ แม่นช่วงนี้หน้ากฐินเนาะ
แต่แต่ แต่สิได้ไปอัน หาพระอาจารย์เพิ่นหลวงปู่ไปถวายบัตรบัตรละราคาจ้าแม่นแม่นค่ะ
แปดแปดเจ็ดแปดสองเจ็ดเนาะเจเนาะ
ฝันเห็นตัวแดงจึ่งครึ่ง
แม่นจ้ะเพิ่นยัดให้เลยเด้
เจรัง
ในในนี่ในมือเนี่ยลอตเตอรี่แดงจึงครึ่งพีออกเนาะพีออกฟ้าแดงจึงครึ่งเลยอุ้ยจังไดก็สิบ่บ่เพี้ยนจังไดถ้าถ้าออกก็ขอให้ปู่เพิ่นโปรดประทานอันทรัพย์สมบัติให้เนาะแปลเป็นเงินคำเฮานั่นแต่ว่าบาดาลหลายอีหลีแต่เฮาความเชื่อของเฮานะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้แนวทางนั่นล่ะมีซ้ำนี่เพราะว่าเลขเฮาก็บ่หลายโตมีมีมีแต่แปดเจ็ดกับแปดสองเจ็ดเท่านั้นคันหกโตกับแปดแปดเจ็ดแปดสองเจ็ด
สำหรับแนวทางของเจรังนี่ส่วนมากได้โชคนี่ก็สิได้น้ำปูนี่ล่ะที่เพิ่นมาเข้าฝันแต่ว่าเฮาแฮ่งบ่ได้หลาย
แม่นค่ะแม่นแม่นค่ะ บ่ค่ะ
เฮาก็ค่อยๆนี่ไปเรื่อยๆ
แม่นจ้ะแบบว่าคันสิเบิดแหน่ก็มีมาเพิ่นก็มาบอก
เพิ่นก็ส่งมาให้จังซี้เนาะ
จ้า เห็นบ่งวดว่างหั้นแฟนบอกให้ซื้ออยู่โอ๊ยก็บ่ซื้อดอกข้อยบ่มีเงินมีก็บ่หลายย้านเราต้องใช้ทางอื่นหั้นนะก็ได้บอก
แต่ว่า
เอฟ ซี เอาก็บ่เป็นหยัง
ค่ะแต่ว่ารอบนี้ก็เลยคิดไว้ก่อนเถาะเพราะว่าปู่มาจับยัดใส่มือให้เพิ่นก็สิว่างวดบางหนึ่งคือบ่เอานี่เด้ปู่เนาะ
แม่นค่ะ หยิบไว้ แม่นจ้ะนี่ก็เลยซื้อถิ้มไว้ถ้าถูกรางวัลที่เท่าใดก็ดีใจเดะเนาะเพราะว่าเงินนะ
แม่นจ้ะ
<laughs> ได้น้อยก็ดีใจได้หลายก็ดีใจ
เพราะว่า ปู่เพิ่นมายัดให้แล้วแหม
แม่นจ้ะเพิ่นยัดให้เจ้าของก็เลยหา
โอ้ หกล้านเป็นตัวครับเจ
อืม ยัด
จ้ะโอ๊ยสาธุอย่าลืมกันเด้อ
เว้ยบ่ลืมเลยทางสิฟ้าวมา
สิสิฟ้าวมา
โอ้พี่น้องผมเดี๋ยวเนี่ย
มาดา
อย่าลืมนะเจ้าว่า
โอ้
ฟ้าวมาเลยฟ้าวมาเลย
อย่าลืมเฮาเนาะ
เจ้นั่งได้หกล้านแอดมินบ่ลืมแล้วสิฟ้าวมา
แปดสองเจ็ด
มาเลยจ้ะมาเลย
เจร่างก็จะลืมแอดมินตัวคันได้
จ้ะ
ย่าน
บ่ว่าโทรหาอย่างเดียวบ่ได้สนใจ
หกล้าน
ครับ
เลย
ย่านถ้าเจ้นั่งแล้วลืมแอดมินบ่เปิดมา
บ่บ่บ่จ้ะบ่บ่บ่
ครับ
เพิ่นมายัดใส่มือให้เนาะ
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ลืมเฮ็ดจั่งใดก็บ่ลืม
เพิ่นก็สิให้ตั่วเพิ่นยัดใส่มือให้แล้วอะ
ตอนนี้ถือว่าเจแบบนี้บอครับ
แม่นค่ะถูกต้อง
แม่นอยู่เนาะครับเนาะอ่ะซอยเอฟซี
แม่นค่ะ มันก็มันก็บ่อันนี้เนาะมันก็บ่หลายตัว
เบิ่งนะครับ ครับ
เพียงแต่เพิ่นไอ้แอดมินเพิ่นคัดออกมาก็คือจากหกตัวเหลือเหลือสองตัวสามตัวแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ
จานบ่ได้
อ่ะสรุปง่ายๆนะครับแต่ปูเพิ่นบอกหกโตเนาะเจเนาะ
ก็เลย
แม่นจ้ะ
แปดแปดเจ็ดแปดสองเจ็ดนะครับ ปูเพิ่นมาบอกนะครับ
แม่น จ้ะ
หลังออกพรรษาบอกครับเพิ่นมาบอก
จ้าหลังออกพรรษาเพราะก่อนสิออกพรรษาเพิ่นมาเป็นเป็นงูมาก่อน
อืม เป็นงูอืมได้ได้ยินแตาเจบอกให้ฟังปูมาหา
จ้ะ แต่ว่าเลขนั่นเจ็ดกับแปดมาแต่ว่าบ่รู้ว่าจะขึ้นบนหรือขึ้นล่าง
ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนบ่เจ็ดกับแปดติด
ล้านเปอร์เซ็นต์
งวดนี้
จ้ะ
เจ็ดกับแปดมาเหมือน
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
มันมั่นใจเลยจ้ะบางเทื่ออาจจะกอดคู่กันมาเจ็ดแปดก็อาจจะเป็นล่างได้เจ็ดแปด
เดิม
อันนี้ปู่มันยัดใส่มือให้เลย
ครับ
แดงจึ่งครึ่ง
จ้ะ
ย้ำแดงจึ่งครึ่งเด้อนี่
แม่นจ้ะแดงจึ้งครึ่ง
ปู่เพิ่นว่าจังไดก็เจ
เพิ่นว่าอย่าจมทุกข์จมยากหลายเอาเอาไปนี่ลอตเตอรี่ก็เลยพีเบิ่งเห็นแปดแปดเจ็ดแปดสองเจ็ดแล้วเนาะ
ตัวนี้เลยแม่นบ่
อืม
จ้ะตัวนี้เลย
ค่ะ แปดแปดเจ็ดแปดสองเจ็ด
ไปหาซื้อเบิ่ง ลอตเตอรี่
แดงว่าเจแดงบ่ค่ะ
แดงเลยจ้ะแดงจึ้งครึ่งพุ่นแหล้ว
อืม <chuckles>
<laughs>
ตามนี้นะคะ แคปค่ะแคปค่ะ
กับสรุปตัวเลขแนวทางนะครับ ปู่มาบอกเจ๊รังนะครับ ปู่เคยให้โชคให้ลาภสมัยสองปีที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ มาติดตามนะครับ ตัวเลขของเจ๊รังนะครับ ปู่มาบอก เคยถูกติดต่อกันหลายงวดเนาะเจ๊เนาะตอนนั้นเนาะครับ
เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยดีใจกำลังหายไปไสเอ็ดคือบ่ไปถ่ายเพิ่นแล้วกัน
ครับอืม
<laughs> ดอกยิ้มก็เห็นมา
เพราะว่ากลับพักไปช่วงนึง
ครับ
จ้าไปกรุงเทพจ้าบ่ได้บ่ได้อยู่บ้าน
เนาะ อืมเจร่างกลับไปกรุงเทพก็เพิ่งกลับมาเพราะแอดมินได้ยินข่าวก็ฟ้าวมาเลย
อืม
จ้า
เพราะว่ากับแม่น
ค่ะ
เจร่างนี่กับแม่น
แต่อันนั้นเห็นเขาเจ้า
นะครับ
อืม
เออัน เอฟ ซี เขาเจ้าคอมเมนต์มาหลายเขาไปเบิ่งในช่องเจตังเอ้าแสดงว่าเขาเจ้าบ่ลืมเจ้าของทั่วนี่ก็เลยว่าเขาเจ้าก็อันนี้
<chuckles>
เขาเจ้าคอมเมนต์อยู่ได้ว่าโอ้ดีใจจังเลยว่าซั่นเนาะว่ามาทายนะคะ
จ้ะ จ้ะดีใจอุ้ยเจรังมาแล้วเว้ยว่าซั่น <laughs> เออ
เจรังเพิ่นโทรหาค่ะพี่น้องเพิ่นว่าเจตังมาทายแหน่เพิ่นว่าฝันดีว่าซั่นก็เลยมาหานะคะ
จ้ะ ให้แนวทางเนาะ
เอฟ ซี
กลับมาแล้วเด้อ
จ้ะความ
สิเนาะ
กลับมาแล้วนะคะ
เชื่อ
เจรังคนฝันแม่นนะคะ
ความเชื่อ
ปู่บอกอยู่เลยเนาะเจเนาะ
จ้ะ ตอนนั้นติดต่อกันสามงวดเลยเนาะมีเจ็ดหาตอนนั้นกับ สองสามห้ากับเขาตรงๆตอนนี้เนี่ยเจต่างเนาะเลขสามตัวเลยเนาะเจต่างเนาะใส่สอง
ค่ะ แต่ก่อนเขาสามสามตัวพร้อมไม่ได้เนาะ
สามตัวกับเขาจ้ะ
สามตัวสองตัวถือมาเรื่อยๆ
จ้ะ จ้ะถึงมาเรื่อยๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้โชคมาเรื่อยๆเนาะ
เขาจะงวดติดก็ตอนนั้นให้เจ
สามงวดติดเลยจ้ะ
โอ
แล้วก็เจ็ด้เก้าศูนย์นั่นตอนอันเฮาเฮาโทรหากันได้หลายครับอันไอ้ไอ้อันบุญธรรมนั้นโอ้ยเขาบักคักเลยเจ็ดเก้าศูนย์ตอนนั้น
ครับ
ค่ะ
วันนี้สำหรับงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ปู่เพิ่นมาบอกตัวใดก็จ้า
แปดแปดเจ็ดแปดสองเจ็ด
เพิ่นเว้าว่าจั่งใดก่อนเพิ่นสิบอก
เพิ่นบอกว่าอย่าจมทุกข์จมยากไรเอาเอาไปนี่ลอตเตอรี่พี่ออกมาคือจังถึงสี่แหละพี่ออกมาแบบไม่เห็นแปดแปดเจ็ดแปดสองเจ็ดแดงจึงคึงเลย มันไปหาบ่มีเบิดสมเด็จเลยบ่มีเลย
มันก็เลยได้แต่ท้าย
จ้าได้แต่ถ่ายก็เอาเพื่อเพิ่นสุกใส่ค่ะ มันบ่อันอันนี้ บ่ได้อันก็เอาสามตัวท้ายก็
หาหกตัวนี่มันยากอยู่เนาะ
จ้าบ่มีหาจังได๋ก็บ่พอ
แปดสองเจ็ด แดงจึ่งคึ่ง
หาบ่จ้า
เอาพิจารณาเบิ่งได้ เอฟ ซี เพื่อมักเพื่อชอบนำเจรังนะคะ
จ้า จัดไปเพื่อได้บุญได้อันนี้เนาะ
ค่ะ
เพื่อได้ไปเฮ็ดบุญ
แต่ว่าอันผู้ที่เขาเจ้าให้เลขแม่นนั่นบุญเก่าเด้ปู่เพิ่นว่า เก้าสิบเก้าตัวออกสามตัวบนสองตัวล่างนึงเนาะ
ค่ะ
<laughs> ไปเบิ่งอันนี้ก็ได้จ้าเลขธูปมัน
จุดไปบ่ครับ
จ้าจุดเมื่อกี้นี่
อืม
เพราะว่าเฮา